สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับรายการเราทำคุณดูนะครับ ก็จะมาพบกับ คำต้องห้าม EP 2 โอเค วันนี้กติกาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือห้ามพูดคำที่อยู่บนหัวตัวเองนะครับ โอเค เราจะเริ่มแจกคำกันละ เดี๋ยวขอคำติดหัวด้วยครับ
ฮัลโหล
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 เหรอเหรอ
Come on
ไม่ต้องรีบนะครับรออยู่
หลับตาเลยด้วยนะ
มีเดิมพันด้วยนะมีเดิมพันนะ
ก็
ใครได้รางวัลเดี๋ยวใครชนะ
ผลแพ้ชนะมีเดิมพันนะครับ ใครชนะก็จะได้รับเงิน100 บาทนะครับ มี2 รอบด้วยกัน
ใช่
โอเคมา เราจะมาเริ่มแปะคำกันนะครับ โอเค
หลับตา
หลับอีกแล้ว
ตัวเริ่ม
แอบดูได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
แอบดูของคนอื่นไง
โอ้ยบีได้คำง่ายอ่ะโดนแน่เลย
เอาไปเลย
รู้ได้ไง
ยังไม่มองไง
มันคำว่าอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องคัดสรรให้พี่หรอกโอ๊ตพี่รู้
โอ้
คันหัวเลยอ่ะ
โอ้ยผมยังไม่ได้คำเลยอ่ะ อ๋อได้แล้ว
อ๋
รีบเหรอไล่รีบเหรอ
โอ้ย
อ
เราอะ
ที่ฉัน
โอ้ย
เอ๊ะ
หวนเพราะฉันหยุดกินไม่ได
ครับจับเวลา กี่นาทีดี
อันนี้คือร้อง
้
5 นาที
เพลง
5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจับเวลานะครับ ก็ที่จับเวลาอย่างนี้ก็คือถ้าใคร หมดเวลาแล้ว แล้วยังไม่มีผลนะครับ ก็จะให้ทายคำตัวเองจะนับ1แต้ม
อืม
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยนะ โอ้
อืม
เราก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง
เออก็พูดไปดีเรื่อยๆแหละ
ก็พูดไปเรื่อย
เรื่อย
เรื่อยๆไปเปื่อยไป
ๆก็พูด
ๆ
เรื่อยๆนะคะ
ใช่
พี่แขกครับ วันนี้ฝนตก ถูกต้องไหม
ฝนตกไง
ถูกต้องไหมผมถามว่าถูกต้องไหม
อ๋อ ใช่นะ
เออเออ
<laughs> คือพี่ตอบว่าตกพี่ก็ยังไม่ผิด
ก็เรื่องของพี่พี่จะตอบยังไงมันเรื่องของพี่ไง ทำไมต้องบังคับให้พี่ตอบแบบนั้นแบบนี้อ่ะ
ผมไม่บังคับผมแค่บอกว่ามันไม่ผิดพี่ไม่เชื่อผมอ่ะ
พี่แคท
พี่แคทอยู่นี่
พี่แคสเดี๋ยว
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
อันนี้พี่จอยนะอ๋อเป็นมุก
อ๋อ
มันเป็น
อ๋
โอเค
มุก
พี่ชื่อจอย
อ
เราก็เอ๊ะ
พี่ชื่อจอยโอเค พี่แคทมันมองหน้าแต่มันเป็นพี่แคทว่ะ
แบงค์
ฮะ
อ่ะเอาสรุปจะถามใครเนี่ย
นี่เรียกทุกคนเลยใช่ไหมโอเค
อ่ะแบงค์
แบงค์
เอ้า
คืออะไรครับ
พี่แคทจะถามอะไรผมไหม
อะไรนะ
จะทำอะไรผมไหม
เออ
ตอนนี้อยากทำมากเลย
เอ๊ะบ้า
จริงๆ เห็นหน้าแล้วหวั่นไหว
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยโหย ผมเป็นคนดังผมรู้
ดังเลยดังในทางไหน
อืม
<laughs> พี่ก็รู้ว่าเราดังอยู
เอ๊ะคำถามนี้ผ่มไม่กล้าเลย <laughs> ไม่กล้าให้คำตอบเลยเออ
ก็ไม่กล้าตอบเลย
เออ
ดังในทางไหน
เออดังยังไง
อืม
ดังในทางที่ดี
เตะบอลเก่ง
อ๋อ
อ๋
เออ
เออเตะบอลเก่ง
อ อืม
ใช่ไหมนะไม่ใช่
ใช่
<laughs> โอ้ยคิดว่าโดนแล้ว ขอให้ตามไปดี โอ้ย
ส่วนบีก็ ชอบรักสวยรักงามเป็นอะไรพวกประมาณนั้นอืม
ชอบร้อง
ไม่ตอบ
ชอบประกวดชอบอะไรอย่างนี้
เพลงน้องบีก็ชอบแบบสายร้อง
เออ
ใช่
ใช่
เพลง
อย่างประกวดล่าสุดนี้ได้ที่เท่าไหร่มานะ
อืม
ไม่ชนะนะ ก็ไม่ เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่า
ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกงานนี้
อื ม
ร้องเพลงเหรอหรือยังไง
อืม
พูดเยอะแล้วหิวอ่ะพูดเยอะแล้วหิวหิวน้ำ
เอาไปเดินไปหยิบมากินอนุญาต
ขอน้ำได้ไหมหึ
หยิบอะไร
น้ำ
โอ๊ย
โอ้ย ไปแล้วหนึ่ง
เออออกไปเถอะออกไปตั้งถึงมันก็อยู่อย่างเงี้ยวนไปวนมา
โอ๊ยตายแล้ว
ไป
เออโอ้
วันนี้แต่จริงๆวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยหิว เริ่มหิวละ
อืม
หิวข้าว
แบงค์หิวไหม
หิวผมหิวอยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัวเลย อืม
พี่จอยไม่หิวหรอกเพราะว่ากินก็กินไปกับแบงค์แล้วจะ
จอยกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่เมื่อ
ก็กินพร้อมแบงค์ไง
หิวได้ยัง
เช้าแล้วได้กินอีกอะ
พี่จอยอ่ะเออ
ไม่ได้กินเลย
อ๋อแต่พี่แคทไม่ได้กิน
เปล่าพี่ไปส่งรถกับโอ๊ตมาก็เลยถามว่ากินข้าวกลางวันกันหรือเปล่า
เออ
อืม
ยังเลย
อืม
รอที่พี่แคทซื้อมาให้อ่ะเป็นหมี่กรอบยังไม่ได้ลองเลย
เออ
อืม
เป็นเจ้าดังไหม
ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่า
สำหรับพี่ดังนะ
อืม
แต่ก็อยากให้ทุกคนลองที่จริงอะซื้อมาให้ทุกคนกินนั่นแหละ
อ๋อเค็ม
เราแพ้เขาเราไม่ต้องพูดมากแล้ว
พูดได้
เออพูดได้ก็เป็นตัวเสริมไงตัว
พูดได้ทำไม
เธอนี่
เสริมเออ
เออ
สักยกไหมเรา
บอกพี่โอ้เสียงดัง
เออ
เออ
บอก
อยู่ดีๆ
เออดุมันเอออย่า
มันอย่าเสียงดังอีก
หายเลยไม่บอก
เสียงดัง ดูหน่อยมันไม่เคยโดนบีดุเลย
ก็คือว่าโอ๊ตอะเหรอว่าไลน์ไปไม่ตอบเงี้ยเหรอ
เออเป็นนกต่อโอ๊ตน่ะ
อะไรวะ
ฮะเรื่องอะไรเนี่ย
ต่อ
ฮะเอาเหรอ
เรื่องอะไรเนี่ย
อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม
เห็นไหมเขาชอบร้องเพลง
อยู่ดีๆก็นกฉันพลาดตรงไหน
อืม
ร้องทั้งวันอ่ะทุกเพลงอ่ะเพลงลูกทุ่งเพลงอะไร
ต่อเพลงเล่นต่อเพลงนะเล่น
เออมาเออเล่นต่อเพลงมา
เออได้หมดอ่ะ
เอาเพลงแบบยังไงอะไรยังไง
อืม
เออเดี๋ยวแบงค์ร้องเพลงดีกว่าแล้วให้ทายว่าเพลงเนี้ย เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักไหม แล้วดังหรือไม่ดัง นะพี่จอยนะ
อ่าได้ได้
โอเค อุ้ยให้ร้องเพลงไม่ใช่แนวอีกแล้ว
เราจะทำตามสัญญา
แต่วันเนี้ยไปส่งรถกับโอ๊ตอะ
อ่า
ถามโอ๊ตดิถามว่าลูกค้าโคตรของโคตรของโคตรเปรี่ยวอะ
ใช่เปรียว
เปรี่ยวมาก
สัตว์อย่างเยอะ
สัตว์ <laughs> สัตว์เยอะมาก
ทั้งงู
อะไรเยอะ
เจองูเจอโตเฮ่
อ๋อที่ลาดกระบังตัว
เออเออทำไมมันเยอะจัง
มันเยอะมันเยอะมันขึ้นชื่อใช่ไหมแบงค์
ใช่
เออ
เออที่ลาดกระบังอ่ะ
พี่พูดจริงๆอันนี้พี่พูดจริงๆงูนี่เจอทั้งขาไปขากลับเจอตลอดอ่ะ
อะไร งูก็เยอะ
อืม
อืม
นกก็เยอะ
เยอะ
เออ
พวกนก
พี่จอยมีอะไรจะถามผมไหม
แต่เขาชอบเลี้ยงกันเนาะบ้านแถวที่
อีก30 วิครับ
30วิ
ลาดกระบัง
20 วิแล้วเนี่ย
พี่จอยไม่พูดอะไรเลยกลัว
เอ
ไม่รู้จะพูด
อะไร
อกลัว
อะไรอ่ะ
ดู
ก็ไม่เห็นถามอะไรเราเลย
เออ
ถามแล้ว
อ่ะ เราก็ไม่รู้จะ
ในแต่
เนี่ยเราเล่าให้ฟังว่าเราไปส่งรถเราเจออะไรมาบ้างก็ไม่มีใครเอออแบบเหมือนกับ
เจออะไรเลยอ่ะ เจอนกกระยางไหมล่ะ
อะไร
นกกระยาง
ฮะ
มี
เฮ้ยจริงดิ
จริง
เฮ้ย
ถามโอ๊ตได้มีทุกสัตว์จริงๆที่นั่นอ่ะ
<laughs> อ่ะเวลาน่าจะหมดแล้วแหละใช่ไหมคุณโอ๊ต
หมดเวลา
โอเค
อยู่ดๆ
คิดีว่าตัวเองได้คำอะไรกันดีกว่าอ่ะคุณบีคุณได้คำอะไร
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ต้องตอบ
ไม่เห็นมีใครถามอะไรเลย
โอ้ยถาม ผมเล่นคุณไปเยอะ
ถามว่าประกวดอะได้ที่เท่าไหร่
บอกเลย
อ๋อ
ก็ไม่ตอบ
ได้ที่ สอง
อ่าเออก็ไม่ผิดไง
อ๋อ เขาไม่ชนะแต่ได้ที่
โอ้ถ้าได้ที่หนึ่งมา
เออ
สองเออ
ได้ถึงป่านนี้ไม่ได้มันเป็นเซลล์แล้วถ้าได้ที่หนึ่งอะไปเดินสายประกวดแล้ว
อืม
เขาไม่มาอยู่ตรงนี้หรอก
พี่จอยอ่ะพี่จอยนั่น
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบ
จริงเหรออ่ะฮะ
นอนกินหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อะไรใกล้เคียง
อ่าถ้
กินหิวอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาเลย ออกมาเลยออกมา
าหิวเออ
หิว
เลย
หิวใช่ไหม
หิว
เออ
เออ
อย่าง
เออ
เอ้ยอันนี้ไม่รู้ว่ะ อ่าเปรียว
เออ
อยู่ดีๆเปลี่ยนไปไม่รู้ทำไม
พิษ ออกมาเลย
นกอ๋ออยู่ดีๆก็นก
ตอบใช่ไหม
อยู่ดีๆกันเนาะ
ดัง
ดัง
อ๋อ
ให้คะแนนเลยให้คะแนนเลย
ก็ไม่มีใครตอบผิดพี่จอยจะได้1คะแนนนะครับรอบนี้ก็คือพี่จอยตอบถูก
อ๋อพี่ตอบว่าหิวอ๋อพี่ตอบถูก
อ่า ใช่ส่วนแบงก์กับบีก็จะได้คนละ1คะแนนส่วนพี่จอยเนี่ยจะเป็น2แต้ม
อ๋อ
โอเคตอนนี้พี่จอยนำอยู่2แต้มนะครับตามด้วยแบงก์กับบีคนละคะแนนพี่แคท0
สุดยอดเพราะว่าพี่ไม่พูด
เมื่อกี้รอบแรกจบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาต่อเกมที่2นะครับเพื่อหาผลสรุปนะครับว่า คลิปนี้ของวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับโอเคทุกคนหลับตาครับ
ติดสูงสูงก็ไม่ได้เนาะ
อะไรมันติดผม เรามีผมอ่ะ
อ๋อเราหน้าผากแคบ
โอ้ยโอ้ยโทษพี่จอย เยี่ยมดึง
พี่ติดได้สามแผ่นมั้งนะผากเนี่ย
อ๋อสามแผ่นได้อยู่
อ๋อ
โอเคมา
โอเค
เดินเกมเลยเราเดินเกมเร็วเลย
เดินเกมไปเลยเออเอาเลยเอาเลย
เออ อย่างเช่นถ้า
เดินเดินเกมเดินเกมไปไหน
เออเดินไปไหน
ฮะ
รีบอีกแล้ว
จะเดินไปไหน
รีบไปไหน
รีบเดิน
ผมอยากกลับบ้านแล้วนี่กี่โมงแล้วพี่นี่5 โมงจะครึ่งแล้ว
ไหน
เออพี่ต้อง roleplay อีกเดี๋ยวพี่ต้อง roleplay ด้วย
เดี๋ยวงานต้องเลิกแล้วเออเนี่ยเหลือโลพี่อีก
แล้วคุณจะรีบแล้วคุณ
เออเราจะเริ่มเดินเกมเร็วละ
เอาเหรอรีบไปไหนปะเนี่ย
ถามมาต่อไปเลยนะ
ไปเลยทำเหมือนรีบไปไหนเลยไปเลย
เอ้า จริงเหรอ
ไปเร็วด้วย
เออเดินเร็ว
เออ
โอ้ย
เดินเร็ว
รีบเดินเร็ว
เกมเร็วพี่เอ้ยเกมเร็ว
เดินเกมเก่งเราอะ
โอ๊ย
ไปเลย
ชอบเริ่มชอบเริ่ม
ไปเลยคนแรก
ปวดหัวเลย
เออ
เล่นเล่นเกมอย่างเงี้ย
มึนเลยค่ะไมเกรน
เออ
ก็เหลือสองคนนี้
ขึ้นเลยค่ะ
ถามเลย
ปวดหัวเลยจ้ะแม่
เอาพี่แคทเริ่มแล้วอ่ะ
คุณจอยอย่าลืมเอาหมี่กรอบกลับบ้านด้วย
ได้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวไม่กินแล้วมันเสีย
อ่ะเริ่มแล้วอ่ะ
อ๋อ
พี่การ์ดเดินไปหยิบน้ำให้หน่อย
สามคน
ทำไมต้องไปใช้พี่กัดเดิน
ทำไมอ่ะ
ก็หิวจริงๆ
แต่ทำไมคุณไม่ไปอ่ะ
อ๋อ หิวจริง
หิวจริงจริงจริง
เออก็เดินไปกินเอง
ๆหิวจริง
เอา
ๆดุเฉย
ไม่ค่ะไม่ใช่ไปไม่ได้ ปวดขาปวดขาเลยไปไม่ได้
อ๋อถ่าย
sorry
โอ๊ตอุ้มไปดิ
กูปวดหัว
อุ้มไปกินไป
กูไม่กิน
อย่าพูดชื่อ
คุยกับพี่แกแล้ว
โอ๊ตเป็นคนเบื้องหลัง
อุ้ย
เออ
ออกคลิปด้วยอ่ะโอ๊ตทำ
อ๋อลืมพี่ลืมตัวพี่ขอโทษอ่ะ
อ๋อ
ลืม
มึงห้ามอยู่ในเกม
พี่ขอโทษ
อ้าวอุ๊ยเดินมาจริงด้วยอ่ะพี่กัส
โดนปรับแน่นอน
โดนแน่นอนอ่ะ
พี่กัส
เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่ไม่โดนหรอกมั้ง
กินตอนนี้โดนดิ
อ๋อจริงเหรอ
เออมันอยู่ในคลิปเออ
จริงเหรอเฮ้ยไม่ได้
อะไรนะ
อะไรนะ
บอกว่ากินตอนนี้โดนเดี๋ยวเพราะมันเป็นน้ำของ
อ๋อ
อันนี้
อืม
อ๋อ
โชว์รูม
<laughs> อะไรนะ
หิวขนาดนั้นเลย หิวก็กินไป
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดินไป
อ่ะ ถามมาถามต่ออ่ะพี่จอยว่าไงพี่จอยเดินเกมหน่อย
คุณก็ถามได้นี่
วิ่งก็ได้
เออ
วิ่งไป
เออพี่จอยมาเดินเกมมา
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ไป
เอา
อ๋อ
เลยไป
ก็พูด
เงียบกริบ
ไป
บ้างดิเออทำไมอ่ะ
เลย
ไม่พูดไม่ได้
คุณก็พูดออกมาเออ
พี่จอยไม่พูดเลย
ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะครับ
พี่แคทอะพี่แคทมีอะไรอยากจะคุยไหม
พี่ก็คุยอยู่คนเดียวนะตอนนี้พี่คุยจนพี่ออกไปหลาย
จริงป่ะ อย่า
อันแล้ว
เออ
เออ
คนพูดเยอะก็จะออกเร็วหน่อย
เออ
โดยเนี่ยตัวอย่าง
ผมไม่รู้จะพูดอะไรอะครับ
พูดอยู่นั่นแหละ
เมื่อย
ตัวอย่างมีให้เห็น
อืม
เมื่อยไหมพี่แคทเมื่อยปะ
ไป
ฮะ
เมื่อยปะ
ก็นิดๆก็มีบ้างจะบอกว่าวันนี้กินข้าวไปมื้อเดียว
หิวไหม
อ๋อแสดงว่าไม่หิว
อืม
ตอนเช้าที่กินกับหนุ่มอ่ะ
อืม
เอ้ยใช่หนุ่มปะวันนี้หนุ่มไม่ได้กินแบงค์
มาวันนี้เรา
พี่แบงค์กิน
เอ้ย
กินข้าวกับแบงค์
ก๋วยเตี๋ยวมื้อแรกอ่ะ
อ่าใช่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 
พี่ไม่ได้
วัน
เอา
กิน
นี้เรากินข้าวกับกินก๋วยเตี๋ยวกับแบงค์
จริงไม่ใครเป็นคนขับรถพาโอ๊ตไปส่งใครเป็นคนขับ
อ้าว ก็ไป
ก็โอ๊ต
ด้วยกันสองคนก็รถไป 2,000
ไปซะไกลเลย ไม่ปวดแข้งปวดขาหรอก ปวดปะ
ชินแล้วกับการส่งรถอ่ะบอกเลย
ไม่ทันแล้ว
เพราะวันนี้เห็นคุณสั่งเซเว่นเยอะไปหมดเลยคุณกินหมดแล้วหรือยังเนี่ยเซเว่นคุณอะ
ไม่มีตังค์
อะไร
อะไรอ่ะ
อ่ะอะไรอ่ะ
เออสั่งมาสั่งเซเว่นแล้วของที่เซเว่นน่ะ
เออ ถ้าตอบอย่างเงี้ยวันเนี้ยก็ไม่ยังไงก็ไม่ถูก
ไม่ถูกแน่นอน
ของที่เซ
เออ
อย่างเงี้ย
เว่นน่ะที่ซื้อมาหมดหรือยัง
ถ้าถามคำถามนี้แล้วตอบคำถามนั้นยังไงก็ไม่ถูก
ไม่ฟังให้จบก่อน ไม่มีตังค์ไม่ได้สั่งเอง
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ฮะ
คนอื่นเขาสั่ง
อ๋อฝรั่งกันเลย
เออ
เขามาส่งยังไงเขามาส่งยังไง
อ๋อ
ฮะ
เขามาส่งยังไง
มาส่งยังไง เซเว่นมาส่งยังไง
เขาแว้นมา
อ๋อแบงค์มา
อืม
แล้วเขาก็เดินแล้วเขาก็เดินขึ้นมาแล้วจ้าไม่ยอมเดินเพราะอยากเดินอ้อมอยู่ตรงนั้นอะ
เซเว่นแว้นมา
อืม
อันนี้เซเว่นเล่นตัวด้วย
เออ
ส่งช้า
ไม่โทรด้วยไม่โทรมาด้วย
เขาเปลี่ยนคนเหรอ
ไม่โทร
ไม่โทรเออเขาไม่โทร
เออเดี๋ยวนี้ไม่โทรด้วยเซ
ปกติ
เขา
เพราะว่า
เว่นน่ะ
เปลี่ยนคนแล้วใช่ปะ
ปกติเขาจะขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
วันนั้นเขายังว่าพี่เลยที่พี่จอยสั่งให้พี่อ่ะแล้วแบบเขาโทรหาจอยแล้วไม่ติดมันเป็นเบอร์เก่าอะไรอ่ะ
ก็คุณไม่เปลี่ยนเบอร์อ่ะ
เออเขาบอกว่าโอ้ยเกือบเกือบไม่รู้แล้วว่าใครสั่งโชคดีนะที่มีน้องหน้าโชว์รูมอ่ะ
เราสั่งไว้แล้วว่าแบบว่าถ้าเกิดว่า
อะไรอย่างงี้ประมาณนี้เออ
ที่วิ่ง
เซเว่นมาส่งก็คือของข้างในนะชาวแก๊งอยู่ข้างใน
แล้วพี่ก็ ใช่ไอ้ลุงเดินไปตามพี่ก็รีบเดินออกมาเลยอ่ะ
อันนี้เล่นเกมหรือคุยกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
คุย
ก็นี่
คุยกันไปเรื่อย
กัน
ไงก็นี่ไง
ก็คุยกันเรื่อยๆไง
เดี๋ยวเราเล่นเกมนี้นะเดี๋ยวแบงค์เป็นตัวกลางเองเดี๋ยวแบงค์จะถามทุกคนเลยนะ
เออ
จะให้ตอบเหมือน yes or no นะโอเค
อืม
ถ้าไปเตะฟุตบอลเราเดินหรือวิ่ง
เดิน
เตะฟุตบอลอ่านเดินนะ
วิ่งดิ
วิ่งพี่จอย
วิ่ง
วิ่งโอเคถูกมาต่อมาถ้าเราไปตลาดนัดเราจะวิ่งหรือเดิน
เดิน
เดิน
เดินวิ่งไปก็ชนคนอื่นเขาดิ
เดิน อ่ะพี่จอย
เดิน
เออโอเคนั่นแหละ
อ่ะ
อีกนาทีหนึง
อะไรครับเนี่ย
รู้ว่า
ปวด
ถามเลย
ปวดใจเลยเล่นเกมนี้ อะไรครับเนี่ย
เออ
เธอหลอกเราอ่ะ
โอเคมา ต่อมาถ้าตลาดนัดนะที่ว่าเดินกันเนี่ยส่วนมากคุณไปตลาดทำอะไร
เธอหลอกเรา ฮะ กิน
โอเค
ค่ะ ตามกูมาติดๆเลยค่ะ
ไม่ตอบเลยนะไปซื้อของ
ตามไม่เคยว่าเราจะบอกว่าช็อป
ตอบเลยว่ากิน
ช็อป
อ๋อ
ตามกินไปติดๆเลยค่ะตั้งแต่เดินไปตลาดนัดเลยค่ะ
เรียบร้อยจบ
คำถามก็ไม่ได้แคบนะเขาถามว่าไปตลาดนัดจะไปทำอะไร
ถามกว้างแล้วให้แล้วนะโอเคนะครับสรุปรอบสุดท้าย
ไปกิน
เหมือนถามว่าเมาไหมเมา
รอบนี้ คนที่ชนะก็คือพี่แคทนะครับคือรอดได้ไงอ่ะพี่แคทคิดว่าตัวเองคือได้คำว่าอะไร
ขาปะ
ไม่ใช
ผิด
อะไรวะปะ
่
ไม่ใช่
มันถามพี่เกี่ยวว่า
ถ้าเกิดพี่
ฮะ
เอา
เปิดเลย
เฉลยไหมครับ
ปวดเหรอ
ปวดโอเค ก็เราก็จะมา
ปวดใจ
ปวดใจ
ปวดใจสรุปผลคะแนนกันนะครับก็ รอบนี้พี่จอย ได้0 B 0แบงค์0พี่แคทได้1คะแนนนะครับตอบผิดในเรื่องเราก็มาบทสรุปแล้วคนที่ชนะนะครับก็คือพี่จอย
ศูนย์ อ้าวพี่ก็ยังชนะอยู่เหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่เพราะว่าผลรวมแล้วคือพี่จอยเป็นคนเดียวที่มี2คะแนนคนอื่น
โอ้
อ๋อใช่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 
คนละคะแนนหมดเลยโอเคสำหรับเกมวันนี้นะครับ EP 2นะครับคำต้องห้ามนะครับเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนั่นก็คือพี่จอยนะครับ2แต้มที่เหลือคนละแต้มก็แพ้ไป
และชนะทุกรอบเลย
โอเค
ก็ไม่ค่อยพูดไง
ก็
ชนะ
ตอบอย่างเดียวรอตอบ
โอเค
ถามเราเราก็ตอบ
ใช่
อ่ะ
เออ
ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด
เดี๋ยวเราไปดูอ่ะ
Subscribe ให้เรานะครับอาจจะมี EP 3 อาจจะเป็นเกมใหม่ๆบ้างนะครับก็หรือถ้าเกิดอยากให้เล่นเกมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับเพราะว่าบางทีก็ตัน
ใช่
โอเคหรือบทลงโทษต่างๆเนี่ยสามารถบอกได้นะว่าอยากให้ทาง ที่ปรึกษาการขายของเราเนี่ยในคลิปต่างๆเนี่ยอยากทำอะไรก็แจ้งได้ครับขอเอาที่ทำได้นะ <laughs> อะไรที่ทำไม่ได้ก็อย่ามา
เดี๋ยวเราจะไป หาคิดค้นเกมมาก่อน
โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอลาไปก่อนนะครับโอเคบ๊ายบาย จบ